ตะครุบอย่างนี้ ตะครุบอย่างนี้ แล้วก็หยิบมาอย่างนี้ ตะครุบอย่างนี้
<laughs> ย่าน ย่าน ของขวัญย่าน เออ ใส่ เออ เก่ง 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 ที่รัก เห็นบ่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ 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 มุกลิน นั่น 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 เออ คุบ เร็ว เออ ไหนมาโชว์หน่อย ไม่ได้ เอ้ย อย่าบังไฟทีละ ถอย ถอยออก พูด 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 ไปพูดแล้ว นี่ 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 อึ๊บ เออ
จับหัวเหรอ
เออ เอาเร็ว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  นี่ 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 มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว คุบ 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 เออ นี่สินะแม่เว้ย นั่น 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 มาอีกแล้ว นั่น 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 ลงแล้วนั่น เร็ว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  บูตีลังกา โอ้ย บ่ได้ซ้ำ โอ้ โอ้ นี่ นี่ ของขวัญ ของขวัญ นี่ นี่เท้าหนูเหยียบแล้วนี่ นี่ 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 คุบ คุบ คุบนี่ล่ะ นี่ เออ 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 นี่ตัวนึงอ่ะ ตัวนึง นี่ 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 แล่นมาแล้ว นั่น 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 เออ ครับ เออ ได้บ่ ได้บ่ มาแล้วนี่ ฮึบ ขวัญได้ยัง เอ้า นู่น นี่ นี่ จับนี่ จับนี่ นี่ นั่น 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 บึ๊บ นี่ นี่ หน้าลำโพง ฮะ บ่นะ มันบินมาอยู่ เฮ้ บ่แม่น ไป ไป คุบ คุบ คุบ
สองตัว สามตัว เร็วๆ
คุบ คุบ มาแล้ว มาแล้ว นี่ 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 จับ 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 ได้ยัง คุบจนฉี่แตกเลยพี่ มันมาฮอดพี่แล้วพี่ โอ้ย ของขวัญคุบจนฉี่แตก
โอ้ยจะมีหอดหยา
งาก็จะหยิบแบบยังไงเนาะ
ก็ออกสิกัน
แต่ว่าตรงนั้นมาสิ
ชิเมโจได้เรามาทำการเก็บแมงกันแล้วมาโอ้โห นี่ เราใส่นี่เลยใส่นี่เลยมุกลิน
ระวังน่าจะเดินชนตัวนี้แหละระวังให้ดี
เออ
หนูอย่าจับหญ้าใส่นะ เอาแต่ตัวมันนะ
ขวานขานี่ขวาน แบมืออย่างนี้แบมืออย่างนี้ก็หยิบเอาหยิบเอา
เฮ้ยไม่ไหวเลยวะ
แบมือคุบอย่างนี้
ใส่นี่ใส่นี่เลย เอาฟังขุดเอาฟังขุด
เรียน
แล้วก็เองคนเดียวอะ
อย่าไปหยิบอย่างนั้นดิ
เอา พี่ก็ขวบ
นั่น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 
คนอื่นก็ทำ
เฮ้ยมาจับเร็วเร็ว
ได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
เออ
เออมันคูบทั้งหญ้าทั้งยังกันเลย เออจับจับจับ
อย่าไปใกล้ปลั๊กไฟ
จับลูกจับจับ
นี่มันหมุนข้างหน้าข้างใจ
ไปเอาไปใส่
อย่าไปใกล้ปลั๊กไฟนะเนี่ยอย่าไปเล่นนั้นดิ
เอาใส่กระมังก่อนล้างก่อน
ตัวแมงมาใส่นะลูก
ปลั๊กไฟไฟดับนี้มานะ
เออ
จับแล้วก็กินด้วยนะ
ยังไงบินลงตรงนี้แล้ว
ทอดกรอบอร่อยมากเลยของขวัญชอบ
นั่นไงลงแล้วนั่นนี่ไง